พี่ชัดครับไปไหนมาเนี่ย
ครับเมื่อวาน ไปโปรโมทรถแห่มาได้ 4-5 พันซื้อแพมเพิร์สพรุ่งนี้จะไปบริจาคให้ผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยเยอะเลย
โอ้โห อย่างนั้นเลยเหรอ
นี่โอ้โหนี่
โอ้โห
เดี๋ยวพอดีเขาจ้างไปโปรโมทไอ้รถแห่มาในกำแพงนี่เนี่ย
ครับ
แล้วก็ซื้อแพมเพิร์สมาเนี่ยเสียมาช่วยกันยกหน่อยเที่ยว
เสียเขาออกเงินด้วย
นี่เอาออกที่ออก
ผมเดี๋ยวผมออกแรง
ออกด้วย
อันนี้ออกแรง
อันนี้เสียก็ออกครึ่งนึงคนละครึ่งโน่นข้างหน้าก็มี
ตอนนี้เลขาครับบริการ
ครับผมวันนี้วิ่งไปหาซื้อแพมเพิร์สกันมา
นี่ ข้างหน้าเยอะข้างหน้าได้มาเราก็ช่วยเหลือ เอาช่วยเหลือคนที่ทุกข์ยาก พรุ่งนี้ประมาณสัก 2-3 โมงเดี๋ยวเราพร้อมกันก็ไปกันเลย
อ๋ออ๋ออ๋อเหรอ โอ
เสร็จแล้วเราก็กลับ้มาทำงานต่อนี่แหละไปทีมงานเรานี่เนี่ยแล้วแต่
ออกจากร้านเป็ดพะโล้นี่ไป
ใครนะ
ขายดีไหมเป็ดพะโล้ตอนนี้
โอ้ขายดีมากๆดีมากๆ
ขายดีเราต้องไปช่วยเหลือเขาบ้างเขาได้มาอุดหนุนบ้างกัน
หาเงินได้เราโควิดมันก็เยอะงานไม่ใช่จะเยอะละแต่ว่ามันก็
โควิดเยอะว่ะงาน
เริ่มเยอะ
เข้าไปเลยค่ะ
ของใครมาให้ ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเรา กินข้าวได้ไหมครับกินข้าวได้ไหม
อาการเป็นไงบ้างครับ พูดไม่ได้ก็ไม่ปวด
ได้ แล้วก็ มีการปวดตรงไหนบ้างไหมปวด ฮะ เสี่ยบัตรชัดสายเปย์ที่เปิดร้านเป็ดพะโล้กอไข่ก็เอามาด้วย
โอ้สุดยอดสุดยอด สุดยอด
มาจากนครปฐมเลย
นอก ของบริโภคเป็นพวกไข่พวกน้ำมาด้วย แล้วก็ทีมงาน เสี่ยชัดเสี่ยบัตร เอา
อ๋อจอจี้
ของเล็กๆน้อยๆมา
นี่ตลกชื่อดัง
ที่ว่าจำเป็น
คุณยายเคยดูผมป่ะฮาจี้เคยดูไหม
เอามาให้
เอาไว้
ก่อน
จำก็ได้
รุ่นก่อนก็เอาเงินมาช่วยแต่รุ่น
เนื้อนุ่มตาทำได้แล้ว
ก็
สีได้นานๆนะ
ตอนนี้ช่วงโควิดมันก็งานบางทีก็สะดุดมั่งอะไรมั่ง
เดี๋ยวจะช่วยบอกต่อกัน
อันนี้เริ่มดีขึ้นแหละ งานเริ่มเยอะ ก็ยังไงดูแล ตาให้ดีที่สุดเพราะว่า เราทำอะไรที่ดีที่สุดแล้วเราก็เจริญรุ่งเรือง